พินนะครับ และก็ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ FEELTHAI นะฮะ ตรงนี้ก็คือนี่ครับหวยนะครับหวยลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะฮะแล้วแต่จะเรียกนะครับ มีขายใน ประเทศพม่านะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ฝั่ง Tachilek นะฮะตรงข้ามกับอำเภอแม่สายของเมืองไทยนะฮะแต่ว่าตรงนี้จะมีต่างจาก ที่อื่นอย่างหนึ่งครับ เมื่อกี้เห็น หรือยังครับ นะฮะอยู่ในตลาดครับอันเนี้ยเดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองมอเตอร์ไซค์ผ่านเข้าไปดูครับนะฮะ นี่ครับ ใบมันจะผมเบลอร์นิดนึงนะครับตรงนี้ ใบมันจะแปลกๆนะมันดูแปลกๆเรารู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ตอนแรกผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันแต่ก็มาพบความจริงว่าเขาตัดขายนะครับคือไม่ได้ขายเป็นคู่ราคาไม่ได้ขายเป็นคู่ราคา100 กว่าบาทนะฮะแต่ว่าเขาเอา ตัดขายออกมาก็คือใบหนึ่งที่เราขายเป็นคู่เมืองไทยเนี่ยเขาตัดเป็นครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งก็100 กว่าบาทเลย ขนาดแค่ข้ามแดนมานิดเดียวเนี่ยราคาสูงขนาดนี้นะครับจริงถ้าเกิดเขาข้ามไปซื้อฝั่งไทยเนี่ยจะถูกกว่านี้เยอะเลย ก็แปลกดีครับเอาเก็บมาให้ชมดูครับ
ใบขายเท่าไหร่
ไหนครับ อ้าวหรอ
ไปแล้วเลย
ဘယ်လောက်လဲ အဲဆို135
เท่าไหร่ ฮะ
135 135
135คู่หนึ่ง
ไม่ใช่ อันเดียวครับ
อันเดียวนี่คืออะไร
ไม่ได้เป็นคู่ครับ
อ๋อเป็นใบเดียวเหรอ
อ๋อใบเดียว
อ๋อ